ต่อไปในเรื่องของการแปลประโยคเหตุกัตตุวาจก โครงสร้างของประโยคภาษาบาลี ถามว่าเราจำเป็นต้องจำโครงสร้างไหม ก็จำเป็นนะครับ จำเป็น อาจจะต้องรู้ครับตัวโครงสร้าง อย่างเช่น ตามโครงสร้างของประโยคภาษาบาลีนั้นหนึ่ง เหตุกัตตา คำว่าเหตุกัตตาก็คือตัวกระทำของประโยคเหตุกัตตุวาจก ประโยคเหตุกัตตุวาจกคือประโยคอะไร ก็คือประโยคที่ประธาน ท้ายให้คนอื่นทำ ประธานไม่ทำเอง มันก็เลยเป็นเหตุกัตตา กัตตาแปลว่ากระทำเหตุก็คือใช้ให้คนอื่นกระทำ นั้นตามโครงสร้างและประธานจะอยู่เป็นตัวแรก ตัวที่สองการิตกัมมะ การิตกัมมะ มีชื่อเล่นว่า มีชื่อเล่นด้วยนะ ตัวการี
การีด
คารี
นี่ชื่อชื่อเล่น
การีด
การีด
ชื่อเล่น ชื่อเล่นก็จะเรียกชื่อเล่น
อ๋อมีชื่อเล่น
ครับตัวการิตกัมมะ
ชื่อเล่น มีชื่อเล่นกับชื่อ
ครับ
การีด
ชื่อเป็นทางการคือการิตกัมมะ
การิตะ
นะ ชื่อในทะเบียนราษฎร์ แต่ชื่อเล่นคือการี แล้วก็ตัวที่สามตัวกัมมะ ตัวกัมมะคืออะไรครับ คือ ตัวที่แปลว่า ซึ่ง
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 ตัวที่แปลว่าซึ่งนะครับ
ซึ่ง
ก็มีชื่อ
แล้วก็
จริงไหมอาจารย์ อาจารย์ก็มีชื่อจริงไหม
ตัวกัมมะนี่แหละครับ
ครับ
คือธาตุที่เรียกหากรรมไงครับ ก็คือตัวกรรม
ได้
ตัวเนี้ยครับ ชื่อจริงชื่อเล่น ชื่อเดียวกัน
อาวุธกรรมะไหมครับอาวุธกรรมะไม่ชื่อจริงเหรอ
ตัวอาวุธกรรมะครับ ตัวอาวุธกรรมะ แต่ไม่นิยมเรียกครับ เขาเรียกตัวกรรม
ครับ
ชื่อจริงอ่ะคืออาวุธกรรมะ เออใช่ ชื่อจริงอาวุธกรรมะ ชื่อเล่นคือกรรม กรรมแท้ๆเลยครับ
กำ กำ
ไม่ใช่กรรมมือนะครับ กรรม กรรมเวรกรรมนี่แหละครับ
กำก็ถูก ถูกกระทำ
ตัวกรรม
กระทำ
เอ่อ แล้วก็กิริยาคุมภาค กิริยาคุมภาคคือปัจจัยสี่ตัวเนนยะนาเปนาปยะ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกต ทีนี้พอ มาเป็นประโยคเต็มๆของประโยคบาลีท่านดูที่หน้าจอท่านดูนะครับ ดูที่หน้าจอ ถ้าสมมติว่า นะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีตัวอื่นมาขวางอยู่เลย เนี่ยไม่มีตัวอื่นมาขวางอยู่เลยเนี่ยเห็นแบบเนี้ย ปาเจเนี่ย โอกาสที่เราจะเข้าใจผิดไม่รู้ว่าเป็นเหตุกัตตุวาจกมันสูงมากครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแบบทดสอบ ข้างบนน่ะที่ผมให้ท่านทำการบ้านที่มันเยอะๆนั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์สะท้อนกลับมาตรงนี้ เพราะเหตุกัตตุวาจกเขาไม่ได้ดาหน้ามาทั้งหมด นานๆเขามาทีถ้าเข้าใจเหตุกัตตุวาจกตรงนี้ ไป กิริยากิจตวาปัจจัยอันตปัจจัย ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับ ก็จะคงรูปแบบนี้ครับ นี่คือการสังเกตกิริยานะครับพอเราสังเกตปัจจัยเหตุกัตตุวาจกเสร็จแล้ว มันยังไม่เพียงพอต่อการที่จะแปล จะต้องสังเกตตัว วิภัตอาขยาตที่อยู่ข้างหลังด้วยว่า มันเป็นวัตมานาปัญจมีสัตตมีอัจฉตนีหรือภวิสันติ คือที่ใช้หลักๆมันก็มีเพียงห้าหมวดตัวนี้แหละที่ใช้หลักๆนะ นี่คือผมให้ท่านดูว่าออกตัวโครงสร้างของประโยคเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาดูนะครับ สามิโกเนี่ยเป็นประธาน ประธานกับกิริยาวจนะจะต้องตรงกัน ประธานเอกวจนะกิริยาคุมภาคจะต้องเป็นเอกวจนะด้วย ตัวที่สองตัวการีตหรือตัวการิตกรรมะถ้าบอกว่าตัวการิตกรรมะหรือตัวการีต ผู้ศึกษา จะต้องเข้าใจทันทีว่าตัวการีตคือตัวที่แปลว่า ยัง และตัวที่แปลว่ายัง มันมาจากไหนใครไม่รู้บ้างครับคำว่ายังเนี่ยมันมาจากไหน แน่นอนครับมันมาจากตัวการีตมันมาจากการิตกรรมะแต่การีตและการิตกรรมะ มันไปเอาคำแปลมาจากไหนผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงมีใครไม่รู้บ้างครับ ใครไม่รู้โปรดยอมรับว่า มันไปเอามาจากไหนครับ
ติยาวิภัต
ที่ทุติยา
วิภัตค่ะ
อยู่ที่วิภัตทุติยา
ค่ะทุติยาวิภัต
มีใครตอบนอกเหนือจากนี้ไหมครับ ที่ผมถามนี่คือท่านจะต้องรู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเดาด้วย แต่ก็ไม่ใช่เป็นการจำ ต้องรู้เท่านั้น การีตหรือการิตกรรมะ แน่นอนครับมันแปลว่ายัง และคำว่ายังเนี่ยเอาทำไมมันถึงแปลว่ายังมันแปลอย่างอื่นได้ไหมครับ ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
ไม่ได้
ครับ
การใช้ให้คน
ไม่ได้ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีเหตุผลอะไรที่ไม่ได้ครับ หลายเหตุผล มีเหตุผลอะไรครับ
ประธานใช้ให้คนอื่นทำ เขาใช้ละอย่าง
อ่า ประธานใช้ให้คนอื่นทำอันนี้ก็หนึ่งเหตุผล มีอีกไหมครับ
เพราะยังเป็นทุติยาวิภัตติไหมคะ
ก็ยังเป็นเป็นอะไรนะครับเป็น
อยู่ทุติยาวิภัตติ
เป็นทุติยาวิภัตติ
มันเป็นรูปแบบ
เพราะมันเป็นรูปแบบ
เพราะเป็นเหตุ
เพราะมันเป็นเหตุ
เป็นเหตุกตา
เห็นไหมครับมีเหตุผลเยอะแยะเลยครับ <laughs> แต่แต่ละท่านก็พยายามคิดเหตุผลมา เหตุผลทั้งหมดถูกทั้งหมดนะครับไม่มีท่านใดผิดเลย แล้วเราจะจำไฮไลท์ของเหตุผลตัวนี้ ว่าทำไมมันจะต้องเลือกว่าอย่างโอเคครับใกล้เคียงที่สุดก็คือ ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ประธานใช้ให้คนอื่นทำแต่ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันถูกครับ ที่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์คือเพราะ การิตะหรือการีตมันเป็นศัพท์ทุติยาวิภัตติ มันจึงต้องไปเอาคำแปลอายตนิบาตของทุติยาวิภัตติ ซึ่งสู่ยังสิ้นกะตลอดเอาแค่คำแปลของคำว่ายัง การีตการิตะกรรมะตัวนี้มันแปลว่ายัง แปลว่ายังครับ เท่านั้น ไม่แปลว่าซึ่งถึงแม้ว่าทุติยาอายอายตนิบาตของทุติยามันจะมีเยอะก็ตาม แต่ตัวนี้แปลว่ายังเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมการีตถึงแปลว่ายัง นะครับ ตัวถัดไปตัวที่โอทนังตัวนี้ เป็นอวุตตกรรมะหรือกรรมคือแปลว่าซึ่งอวุตตกรรมะแปลว่าซึ่ง แล้วสองตัวนี้มันเป็นทุติยาวิภัตติมาคู่กันครับเนี่ยมันจะมาคู่กัน บางทีมันก็ไม่คู่หรอกครับ แต่บางทีมาพร้อมกันทุติยาเหมือนกัน แล้ว ถ้าเกิดว่าเราแปลไม่ได้ แล้วเราจะเลือกตัวไหน แปลอย่างไรนี่แหละครับ คือความยาก ความยากที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่ท่านจะต้องไปสังเกตดู และตัวโครงสร้างของเหตุกัตตุวาจกคือประธาน ใช้ให้คนอื่นทำ เช่นในประโยคนี้สามิโก อันว่านาย สูทัง ยังพ่อครัว ปาเจติ ให้หุงอยู่โอทนังซึ่งข้าวสุก อันนั้นคือโครงสร้างของประโยคภาษาบาลีโครงสร้างของ ภาษาไทยครับ แล้วถามว่าเราจำเป็นที่จะ ต้องจำได้ต้องจำไหมตัวนี้ ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องจำไหมครับ จำเป็นครับ
จำ จำเป็น
จำเป็น ทำไมจึงจึงจึงต้องจำล่ะครับทำไมจึงต้องจำเพราะ ว่าภาษาบาลีเนี่ยพอเปิดหนังสือไปโป้งโป้งโป้งดูบางศัพท์ก็แปลได้บางศัพท์ก็แปลไม่ได้เหตุผลเดียวกันกับตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับที่ ที่ผมอธิบายให้ท่านฟังก็คือ ที่เราจะต้องจำโครงสร้างให้ได้เนี่ยเพราะว่าเวลาแปล เราจะมีหนังสือโดยพยัญชนะที่เป็นคู่มือของเราอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าคำแปล ครูบาอาจารย์ท่านแปลไว้ให้เราแล้ว พอเราไปอ่านคำแปลเราก็มาเทียบคำบาลีนี่คือวิธีการแปลแบบชั้นต้นๆครับ ก็ต้องไปดูคำแปลก่อนแล้วมาเทียบคำบาลีทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจำโครงสร้างไม่ได้ เราจะตอบได้ไหมว่า นี่คือเหตุกัตตุวาจก ก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องรู้โครงสร้างอันว่า ยังให้ซึ่งซึ่งมันจะมีคำพวกนี้อยู่ทั้งหมดเลยครับ มันจะต้องมีคำว่าอันว่า ในประโยคไหนที่มีคำว่ายังประโยคไหนที่มีคำว่าให้ นะครับ สามตัวแรกเนี่ยมีแต่ตัวสุดท้ายอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง แต่สามตัวแรกต้องมีต้องมียังแล้วก็ให้ เท่านั้น พอเห็นคำแปลภาษาไทยที่ท่านแปลไว้ในหนังสือโดยพยัญชนะแบบนี้ เราก็สามารถ ที่จะเดาได้ว่านี่คือประโยคเหตุกัตตุวาจก พอรู้ว่าเป็นประโยคเหตุกัตตุวาจกปุ๊บเราก็เข้าสู่กระบวนการเลยครับ อันว่า ตัวนี้ ตัวที่แปลว่ายังมันจะอยู่หน้าหน้าตัวที่แปลว่าซึ่งมันจะอยู่ติดกับกิริยาอันนี้คือข้อสังเกตแบบนี้ นะครับนี่คือโครงสร้างของเหตุกัตตุวาจกนะครับมาดูตัวอย่างครับ มาดูตัวอย่างผมก็จะเอามาหลากหลาย ให้ท่านได้ได้ฝึกแปล นะครับเดี๋ยวมีกี่ข้อนี่โอ้มียี่สิบข้อ แปลแล้วสนุกเลยแหละ ยี่สิบข้อนะครับ ตัวอย่างเศรษฐี อันว่าเศรษฐีปุคลังยังบุคคล การาเปติ ให้กระทำอยู่ ทานังซึ่งทาน ง่ายๆครับ และติตัวเนี้ย แปลว่าให้กระทำอยู่อย่างเดียวหรือว่าแปลย่อมให้กระทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
หรือจะให้กระทำได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
อ่า นะ นั้นก็ ย่อมให้ ย่อมให้ อ่า จะให้ แล้วก็
ให้อยู่
ให้
ให้กระทำ
อยู่อันนี้คือโครงสร้างที่แปลวัตมานา นะโครงสร้างที่แปลปัญจมี เอ่อ
จง
สัตตมี อัจฉตนีภวิสันติ ก็ค่อยๆเทียบไปทีละนิดทีละนิดต้องมีคำว่าให้ครับ เอ่อปัญจมีล่ะครับปัญจมีแปลว่า จงให้
จงให้
จง จง
จงให้
สัตตมีล่ะครับสัตตมีแปลว่า
ให้
เออว่า
พึงให้
ให้
พึงให้ เอ่อหมวด อัจฉตนีแปลว่า
แล้ว
ให้แล้ว
ให้แล้ว
ให้
หมวดภวิสันติแปลว่า
จัก
จักให้
จัก
ให้
ให้
อ่าจากให้ นั้นมันมีคำว่าให้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าเราจะใช้คำแปลประจำหมวดธาตุเอาไปไว้ตรงไหนมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็ต้องรู้จักวิธีการวางไว้ในตำแหน่งด้วย ซึ่ง เหมือนว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่มันก็รบกวนความรู้สึกเราไปเรื่อยๆครับอย่างเนี้ย รบกวนไปเรื่อยๆรบกวนไปเรื่อยๆนะ เมื่อผมแปลประโยคตัวอย่างให้ฟังแล้วนะครับก็จะให้ผู้ศึกษาแปล คำตัวภาษาบาลีนั่นก็เป็นศัพท์เดิมๆนั่นแหละครับเอามา สับไปสับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจน จนเราพอจะมองออกทุกศัพท์แล้ว นะ ข้อตัวอย่างตรงนี้ ศัพท์บาลีตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวการีต ศัพท์บาลีตัวที่สามเป็นตัวอวุตกรรมะ มันก็เป็นมาทั้งหมดนี้ ส่วนผู้ที่แปลให้สังเกตดูวิภัตติอาขยาตว่า มันอยู่ในหมวดไหนแล้วแปลให้ถูกต้อง ต่อไปฝึกซ้อมแปล ก็ท่านละหนึ่งข้อนะครับข้อละสองรอบแปลไปเรื่อยๆต้องแปลนะครับต้องแปล นิมนต์และเชิญได้เลยครับ
อาจารย์ครับมีข้อสงสัยอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ครับขออนุญาตถามครับนะครับ คือข้อที่ห้า ครับข้อที่หกนะครับ คือไม่ได้ ตีกะที่ต้นต้านะครับตรงนี้มัน อาจารย์พิมพ์ตกหรือว่ายังไงครับ
ขานา ขานาขานา
ครับ
ตก
ทานาแล้วก็ทามาใช่ไหมครับ
ทาม
ทามาข้อหกครับ
ตก
โอ้หมดเวลาอีกแล้วทำไมมันเร็วจัง อ้าวครับท่านใดจะแปลครับ
ขออนุญาตครับข้อแรก
หลวง
ข้อที่หนึ่งขอ อนุญาตครับ ปิตาอันว่าบิดาปุตตังยังบุตร คันหาเปติให้ถือเอาอยู่ธนุงซึ่งธนู ปิติดังนี้อ่าไม่ ไม่มีอิตินะ <laughs> พลาด ปิตาอันว่าบิดา ปุตตังยังบุตร คันหาเปติให้ถือเอาอยู่ธนุงซึ่งธนูครับ
กับข้อสองเลยครับต่อเลยครับ
ข้อสองขออนุญาต นะคะเถโร อันว่า พระเถระ เอ่อสามเณรังยังสามเณร กุติง
มักขาเปตุก่อน
ให้ เอ้ย
มักขาเปตุก่อน
ขอโทษขอโทษ รักขาเปตุจงให้รักษา กุติงซึ่งกุติ เถโรอันว่าพระเถระสามเณรัง ยังสามเณรรักขาเปตุจงให้รักษา กุติง ซึ่งกุฏิ ค่ะ
ครับต่อไปเลยครับท่านต่อไปเลยครับ
ข้อสามขออนุญาตค่ะ มหาชโน อันว่ามหาชน มังยังเรา วันตาเปสติ ให้ อ่าให้ไหว้ไอ้จัก จักให้ไหว้พุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า มหาชโน อันว่ามหาชน มังยังเรา วันตาเปสติ จัก ให้ไหว้ พุทธังซึ่งพระพุทธเจ้า เชิญค่ะ
ครับต่อเลยครับ
ขออนุญาตนะครับข้อสี่ถ้าเช่นนั้น ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อิทธิโย ยังหญิงทั้งหลาย สิกขาเปตะ ย่อมให้ศึกษา ธัมมัง ซึ่งธรรม อิทธิโย ยังหญิงทั้งหลาย
อันว่า
สิกขาเปตะ
ตุมเห
ตุมเห
ตุมเห ตุมเห
เสียงน่าจะหายนะ
อ๋อใช่ อาจจะสัญญาณ
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะบ้านเปิ้ลเวลาค่ำ
อาจารย์ได้ยินไหมครับตอนนี้
ไม่ได้ยินคำว่าตุม
ๆได้ ยินอยู่ได้ยินอยู่
อ่าตะกี้อ่านแล้วแต่ว่าพอดีมีสายเข้ามาแล้วก็ตัดสายไปน่าจะช่วงนั้นนะครับ
เอาใหม่
อ่าเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับ ตุมเห อ่านว่าท่านทั้งหลาย อิทธิโย ยังหญิงทั้งหลาย สิกขาเปตะ ย่อมให้ศึกษาธัมมัง ซึ่งธรรม ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อิทธิโย ยังหญิงทั้งหลาย สิกขาเปตะ ย่อมให้ศึกษาธัมมัง ซึ่งธรรม
ครับต่อเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แปลได้เลยครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยแปล ก็ ก็น่าจะออกเสียงได้แล้วนะครับ ข้อห้าครับข้อห้า
ข้อห้า มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย พามมนัง ยังพามทั้งหลาย
อ่าน
พามมนังยังพาม นาขา
ขานา
ขานา ขานาเปสสามะ จัก จักให้ขุด ภูมิภูมิงซึ่งแผ่นดิน มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย พามมนังยังพาม ขานา เปสสามะ จักให้ขุด ภูมิงซึ่งแผ่นดินครับ
ข้อหกครับ
ขออนุญาต
ข้อหกขออนุญาตครับ
ค่ะ
อาหังอันว่าเราภิกขุงยังภิกษุ อ่ะครับเอา เอาเลยเอาเลยครับ
ค่ะ จินิมนต์เลยค่ะ
ครับผมครับอาหารอันว่าเรา ภิกขุงยังภิกษุ ทามาปะยิงให้ฝึกแล้ว อัตตานังซึ่งตน อาหังอันว่าเราภิกขุงยังภิกษุ ทามาปะยิง ให้ฝึกแล้ว อัตตานังซึ่งตน
ข้อเจ็ดขออนุญาตค่ะ ตะวัง อันว่าท่าน มุนี ยังมุนีสาสาเปยาสิ พึงให้สอนญาณังซึ่งญาณ ตะวังอันว่าท่านมุนิงยังมุนีสาสาเปยาสิ พึงให้สอนญาณังซึ่งญาณ
ชานัง
ชานังนี่แปลว่าฌานนะครับ
ฌานซึ่งซึ่งฌาน
ชานัง
เอาใหม่นะคะตะวังอันว่าท่านมุนิง ยังมุนีสาสาเปยาสิ พึงให้สอนฌานังซึ่งฌานค่ะ
ครับท่านต่อไปเลยครับ
ข้อแปดขออนุญาตครับ ข้อแปดมนุษย์สา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย ปุริสัง ยังบุรุษ สัง สังวิทาเปสิงสุ ให้จัดแจงแล้ว โภชนานิ ซึ่งโภชนะทั้งหลาย มนุษย์สา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย ปุริสังยังบุรุษสังวิทาเปสิงสุ ให้จัดแจงแล้ว โภชนานิซึ่งโภชนะทั้งหลาย
ครับต่อไปเลยครับ ข้อเก้าครับ ตอนนี้เหลือเวลาสองนาที
ข้อเก้าก็ได้ครับไม่มีใครขออนุญาต กุลานี้ อันว่าตระกูลทั้งหลาย ปุตตังยังบุตร คุณชาเปสันติ จักให้บริโภค ภัตตานิซึ่งภัตตาภัตตาหาร ภัตตานิซึ่งภัตซึ่งภัตทั้งหลาย กุลานิอันว่าตระกูลทั้งหลายปุตตังยังบุตร คุณชาเปสันติ จักให้บริโภคภัตตานิซึ่งภัตทั้งหลาย
ครับ ข้อสิบขออนุญาตครับ อิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ทาละเก ยังทารกทั้งหลาย ตาเลยยุง พึงให้ข้าม ตีรัง ซึ่งฝั่ง อิทธิโย อันว่าหญิงทั้งหลาย ทาละเก ยังทารก ทั้งหลาย ตาเลยยุง พึงให้ข้าม ตีรัง ซึ่งฝั่ง ขอบคุณครับ
ครับ ท่านต่อไปเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ อาหัง อันว่าเรา ตาปะสัง ยังดาบท ลาพะยิง ให้ได้แล้วมะนิง ซึ่งแก้วมณี อาหัง อันว่าเรา ตาปะสัง ยังดาบท ลาพะยิง ให้ได้แล้ว มะนี ซึ่งแก้วมณี ขอบคุณค่ะ
ต่อไปครับข้อสิบสองน่าจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ